เดินมาไม่รู้เจอเห็ดอะไร เห็ดอะไรหนอ นี่ ดอกนี้อย่างใหญ่เลย เห็ด ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงต้นชะอมเนี่ย กำลังขึ้นเลย เดินมาอีกหน่อยก็เจออีก นี่ก็เห็ด เห็ดอะไรนะ จ้าเอ๋ ไปไหนละ เห็ดอะไรจ๊ะ ชื่ออะไรหนอ เห็ดค่ะเห็ด เห็ดขี้ควาย หรือจะเป็นเห็ดขี้ควาย นี่ นี่หนึ่งดอก สวยมากๆเลย ใครรู้จักบ้างว่าเขาชื่อเห็ดอะไร บอกหน่อยนะคะ ตรงนู้นอีกสองดอก ตรงนู้นก็มี เห็ดจ้า เห็ด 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 ฝนตกเห็ดก็มา ตรงนี้ยิ่งกลุ่มใหญ่มากๆเลย เห็ดไอ้หยังพี่น้อง ใครรู้จักบ้าง นี่ ขึ้นมาตรงเฟืองนี่ เอ้ย เอ้ย เห็ดอะไร เห็ดอะไรหนอ อยู่โคนต้นมะม่วงนะครับ เห็ดพิษแน่นอน สวยๆอย่างเงี้ย ต้องกินไม่ได้ โบราณเขาบอกเห็ดสวยมากินไม่ได้ ขึ้นทั่วไปเลยเต็มเลย ตรงนี้ก็มี ว้าว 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 ต้นแค่เนี้ย มียา มี รปภ. ด้วย เจออีกแล้ว มีเยอะจริงอ่ะ มันออกตามโคนมะม่วงโคนนู่น ต้นนู้นก็มี มีอีก โอ้ย โอ้ยหนอ มันเห็ดอะไรกันนี่ ใครรู้จักบ้างคะ ดูสิ อยู่ใต้ต้นชะอมอ่ะ เฮ้ย ใหญ่มากเลย ป๊าด ใต้ต้นชะอมด้วย ป๊าด อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ มาดูแน่ เห็ดหยัง สรุปแล้ว ตรงไหนก็มีแต่เห็ดนะคะ ดูเอาเถอะ ดู ตามโคนต้นมะม่วง ตามโคนต้นชะอม นี่เลย เห็นไหม ตรงเนี้ยดอกใหญ่มากๆ มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีอยู่โคนต้นมะม่วงทุกต้นก็ว่าได้ ตรงนู้นยิ่งดอกใหญ่มากๆเลย ตรงเนี้ย บานแล้ว ตูมก็มีบานก็มี อันนี้บานใหญ่มากเลย ก่อนนี่ นี่ โอ้ย ถ้าเขากินได้นะ ตรงไหนก็มี มีทุกต้นน่ะ ดูสิ ตรงนี้ก็มีอ่ะ เห็ดหรือจะเป็นเห็ดขี้ควายจริงๆ ขี้ควายขี้วัว มาตรงนี้ ต้นนี้ก็มีอีก โอ้ยหนอ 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 นี่ มันเห็ดหยังน้อ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ย่าดูสิ คือเห็ดอะไร นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ ออกเรียงแถวกันสวยงามมากๆเลย ดูสิดู มันคือเห็ดอะไรกันแน่ กินได้สบายเลยเยอะ นี่ มะม่วง ออกมาอย่างสวยงามด้วย ใต้ร่มมะรุรี หรือนี่กะไร ที่ที่ว่าเราจะปลูกบ้าน ย่าปลูกห้องให้น้องไปละ เดี๋ยวเราไปปลูกด้านหน้านู้นก็ได้ ขยายห้องมาอีกห้องหนึ่งให้น้องอยู่ นี่เลย ส้มโอเราโดนตัดทิ้งไปแล้ว เสียดายเหมือนกัน ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา สวนคราวนี้ไม่รกเลย นี่ดอกแคต้นนี้ ออกดอกเยอะมาก เดี๋ยวจะเก็บ ลวกจิ้มน้ำพริก ในบ่อน้ำลงไปลึกเยอะมาก